ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขความเจริญ ปีใหม่นี้ก็พี่ญาก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่ติดตามเรานะลูกเพจพี่ญาล้านกว่าคนนะ ขอให้ลูกเพจทุกคนหรือว่าลูกค้าที่มาที่หน้าร้านเราเนี่ยนะที่คลองสามนะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาคือคนไหนที่ค้าขายก็ให้ค้าขายดิบขายดีเจริญรุ่งเรืองแล้วคนไหนที่รับน้ำพริกเราไปขายขอให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขอให้คนรุมเหมือนร้านพี่ญาคนรุมนะแล้วก็ ถ้าคนไหนมีปัญหาหรือไปขายแล้วติดขัดอะไรจะกลับมาปรึกษาพี่ญาเราก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาอยากจะปรึกษาพี่ญาว่าเฮ้ยพี่ญาทำไมขายไม่ดีหรือคุณขายอาหารทำไมมันถึงไม่มีคนซื้อหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่แต่เรื่องเงินไม่ต้องมาปรึกษานะแต่ว่าถ้าเรื่องธุรกิจปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค้าขายมัน drop ลงหรือมันไม่ขายไม่ได้อะไรเงี้ยมาปรึกษาพี่ญาได้อาจจะมีอะไรดีๆกลับไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาซื้อของร้านเราแต่ขอให้มาเยี่ยมพี่ญาที่คลองสามเพื่อที่จะมาดูว่าเรา ทำไมเราค้าขายทำไมมีแต่ขายดีขึ้นทุกวันทุกวันนะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกอย่างบนโลกใบนี้มันสู้อะไรไม่ได้นอกจากสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะถ้าเราแข็งแรงเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ตื่นเช้ามาขอให้เรามีพลังบวกที่ดีแล้วเราจะมีความสุขทุกวันเลยนะพี่ญาก็อยากขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามพี่ญามาตลอดในระยะเวลา4 ปี ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนเพจทุกคนเลยนะที่รักและก็อวยพรให้พี่ญาสิ่งไหนที่ FC อวยพรมาทุกคนทุกคอมเมนต์ถึงแม้ว่าพี่ญาจะไม่มีเวลาตอบแต่พี่ญาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ พี่ญาเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์ทุกคลิปแล้วขอบคุณทุกคนเลยที่อวยพร ตั้งแต่คลิปแรกๆจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าคลิปไหนจะมีคำอวยพรสิ่งที่ดีมาให้พี่ญาทุกคนคำอวยพรที่ดีๆที่ทุกคนอวยพรมาให้พี่ญาขอให้ย้อนกลับไปหา FC หรือแฟนเพจพี่ญาล้านฝ่าคนขอให้เป็นผลสำเร็จด้วยเทอญสาธุ
ขอลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนเราขอให้มีความเจริญก้าวหน้าให้ร่ำรวยเหมือนเราด้วยนะคะ โชคดีทุกคนกับปีใหม่นี้ ให้มีความสุขทั้ง ร่างกายและทรัพย์ทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ของพี่ญานะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่เจ็บไม่จนรวยๆขึ้นไปเฮงๆรวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ จากบริษัทพี่ญาคนรุมนะคะ ขอให้ FC พี่ญาคนรุมจงมีแต่ความสุขทุกคนนะคะ ต่อไปนี้คือในปี 67 นี้ ทางบริษัทพี่ญาคนรุมก็จะผลิตสินค้าดีๆออกที่มีคุณภาพสู่ให้ FC ทุกคนได้รับประทานของดีๆ และของอร่อยๆทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย
สวัสดีปีใหม่ครับโชคดีทุกคนนะครับ
สวัสดีปีใหม่ FC พี่ญาทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ FC พี่ยาลูกค้าพี่ยานะคะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ FC แล้วก็ลูกค้าของพี่ยาร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ปีนี้พศ 2567 นะคะ แอดมินพี่ญาคนรุมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมาก ๆ นะคะ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่าง ปีนี้ทางเราจะจัดส่งสินค้าให้พี่ ๆ ได้ทานแบบทั่วถึง แล้วก็จะให้พี่ได้รับแบบ คุณภาพดี มีมาตรฐาน ต้องร้านพี่ญาคนรุมเท่านั้นนะคะ ใครอยากสั่งซื้อสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเราก็จะเปิดเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 31 นะคะ แล้วก็จะเปิดอีกทีวันที่ 4 ค่ะ ใครสนใจสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ แอดมินรอตอบอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါဒီနှစ်သစ်မှာသူငယ်ချင်းများအားလုံးစိတ်ချမ်းသာခြင်းကိုယ်ချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေနှစ်သစ်မှာလည်းစီးပွားလာဘ်လာဘများတိုးတက်ပြီးတော့ဒီထက်မကလုပ်နိုင်ဆောင်နိုင်ကြပါစေဒီသူငယ်ချင်းများအားလုံးပေါ့နော်ဒီသူဌေးမလုပ်ငန်းမှာလည်းအမတို့ပစ္စည်းများအများကြီးပေါ့နော်လာဝယ်ယူလို့ရတယ်ဒီမှာဒီနံဖိတွေရောင်းတယ်အစုံပေါ့နော်သူငယ်ချင်းတို့လာပြီးတော့မြည်းစမ်းကြည့်လို့ရတယ်လာပြီးတော့ကြည့်ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အားလုံးဒီနှစ်သစ်မှာကျန်းမာချမ်းချမ်းသာသာနဲ့စီးပွားလာဘ်လာဘများတိုးတက်နိုင်ကြပါစေဘိုင်ဘိုင်
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ FC พี่ญาคนรุมทุกท่าน และลูกค้าพี่ญาคนรุม มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะวันนี้พี่ญาก็อวยพรมาเยอะแล้วนะ บางคนก็อยากได้ยินเสียงน้องหมิวบ้าง ให้น้องหมิวนะอวยพรปีใหม่กับ FC พี่ญาล้านกว่าคน สวัสดีค่ะก่อนดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะลูกค้า ขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรง มีความสุขแล้วก็
ร่ำรวย
ร่ำรวยไปทุกๆปีเลย แล้วก็อุดหนุนแม่หนูเยอะๆค่ะ
พอไหม ได้ไหม ได้ไหมล่ะ